มีแบบเนี้ยเป็นดอกเป็นอย่างนี้
ครับครับ
ให้พี่น้องเกษตรกร
และอย่างนี้ เฮียสมพงษ์อัตราการฉีดยังไงครับใส่กี่ซีซี
คือ เราจะฉีดโสมแดงเนี่ยเราใส่ตัวนี้เข้าไป2 ฝาต่อน้ำ200 ลิตร ตัวนี้เราแช่น้ำไว้ก่อนเลยก็ได้
ครับผม
เอาขวดเปล่าโสมแดงหลังจากเราใช้แล้วเนี่ย เราเอายาตัวเนี้ย
ครับผม
ซองอะมิโนเนี่ยเทใส่ขวดตัวฝาแดงที่เราใช้หมดในขวดเปล่าแล้วก็เอาเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ตั้งไว้แล้วก็มาใส่2 ฝาตัวเหมือนกัน
อ๋อ
ใส่ตัวนี้2 ฝาแล้วก็เอาตัวนี้ 2 ฝาเหมือนกัน
ครับ ครับ
หลังจากฉีดไปแล้ว3 วันพี่น้องเกษตรกรมาเดินดูได้เลยมันจะออกเป็นแบบนี้ให้พี่น้องเกษตรกรเห็น
ครับผม
เป็นถั่วเป็นแตงโมเป็นแตงกวาเนี่ย คือว่าได้ผลผลิตดี ลดต้นทุน
ครับ
พี่น้องเกษตรกร ถ้ามีคนปลูกถั่วปลูกแตงอยากจะลองใช้ดูก็ผมแนะนำ อันนี้จากใจจริงเลยว่าผมใช้โสมแดงตลอดและให้ผลผลิตดี
ครับผม
ต้นทุนก็น้อย
ครับผม
การใช้จ่ายก็น้อยแล้วก็ได้ผลผลิตออกมาเหมือนที่ว่าพี่น้องเกษตรกรเห็นอย่างนี้คือว่า
ครับผม ครับ
เพิ่งเก็บได้2 วัน
โอ้โหดูดิครับนี่
สวย
โอ้โหดูฝักยาวครับ
พี่น้องเกษตรกรหลังจากที่ว่าคนไม่เคยใช้เนี่ย ต้องให้เอามาลองดูว่ามันเหมือนผมพูดไหม
ครับผม
ผมเนี่ยเป็นคนที่เชื่อคนยากละแต่ว่าผม ก็ต้องตายเพราะโสมแดงเพราะว่าใช้แล้วมันดีเกินคาด
ครับ
ประหยัดต้นทุนเป็นแตงโมเป็นแตงกวาใช้ตัวนี้
ครับผม
พี่น้องเกษตรกรไม่เคยใช้ลองใช้เลยครับ
ครับผม
ยืนยันจากผม
ครับ
สมพงษ์แฟนพันธุ์แท้จากโสมแดง
ครับ ครับผม
เป็นถั่วเป็นแตงกวาเป็นแตงโม เป็นหอม พี่น้องฉีดเลย
ครับ
เป็นบวบเป็นอะไรเนี่ย สวย
ครับ
ให้ดอกดีให้ผลผลิตดี คือเราลดการต้นทุนน้อยแล้วก็เราได้ผลผลิตมากของอย่างเงี้ย
ครับโทษครับเยสมพงษ์แล้วอันเนี้ยเยสมพงษ์ต้องใช้ยายืดยาอะไรต้องใช้ไหมไม่ต้องใช้เลย
ไม่ต้องใส่ครับไม่ต้องใส่ใส่นี่2 อย่างพออันนี้2 ฝา
คือยายืดให้ฝักยงฝักยาวไม่ต้องใช้
ไม่ครับเนี่ย2 อย่างนี้
ก็คือ
พอแล้วเนี่ย
สรุปตรงนี้นี่คือช่วยได้ทุกอย่าง
ครับผมเนี่ยโสมแดงเนี่ยคือฝาแดงกับอะมิโนเนี่ย
ครับครับ
เป็นซองเนี่ยเราเทใส่
โอ้
ขวดฝาแดงที่เราใช้หมดแล้วล่ะเราเอาใส่ไปหมดเลยแล้วก็เอาน้ำใส่เขย่าเขย่าตั้งไว้กี่วันก็ไม่เป็นไรเราก็มาตวง2
ครับ ครับผม
ฝา2 ฝาใส่กับน้ำ2 ลิตร
ครับ
หลังจากฉีดไปแล้ว3 วันพี่น้องเกษตรกรเดินดูผลผลิตได้เลยมันจะออกดอกมันจะมีลูกให้เราเห็นมันจะ ทันตาเห็น3 วัน
แล้ว <coughs> ถั่วฝักยาวเนี่ย ประมาณ ปลูกประมาณกี่วันที่มันจะออกดอกให้เราเห็น
45 วัน
45 วัน
45 วันก็คือเริ่มเก็บ
45วันนี้คือเราเริ่มเก็บ
ตรงตีนผ้าตีนอะไรที่ว่ามันเป็นหัวดอกออกมาเราก็เริ่มยอยได้แล้วย้อนได้แล้วเนี่ยผมก็ตอนนี้มัน47
อ๋อ
วันแล้วผมเก็บไปเมื่อวาน
อ๋อไม่แล้ว ถั่วฝักยาวเนี่ยมันเริ่มออกดอก กี่วันมันถึงออกดอก
45 วัน
ไม่ไอ้45วันนี่คือเก็บ
45 วันเนี่ย45 วันนี่คือเก็บ37 38 วันเนี่ยมันจะเริ่มออกดอกให้เราเห็นแล้ว
อ๋อแล้วก็คือไม่กี่วันมันจะเก็บฝักได้
ครับ
อ๋อ
ถั่วฝักยาวเราลองใช้ตัวนี้มันเป็น อาหารเสริม
ครับผม
เปิดตาดอกที่ดีแล้วก็เนี่ย เปิดตาดอกที่ดีแล้วก็เป็นบำรุงพืช
ครับ
พวกนี้อายุมันสั้นเราต้องรีบให้เขากินให้อิ่ม
แล้วทำไมเฮียสมพงษ์ถึงไม่กล้าใช้ฝาขาว
ใช้ฝาขาวไม่ได้ครับพี่น้องเกษตรกรเพราะว่าถ้าใช้ฝาขาวมันจะขยายลูกมันจะโตมันจะเก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทันครับ
เก็บไม่ทันเราต้องใช้ฝาแดงอย่างเดียว
เฮียสมพงษ์โดนมาแล้วครับเพราะเฮียสมพงษ์ก็คือสองคน เก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทันครับ
เลยไม่กล้าฉีดฝาขาวเพราะเคยเจอมาแล้วใช่ไหม
ฉีดฝาขาวไม่ได้ ครับ
เขาฉีดมาแล้วครับข้าวขวาขาวฉีดสองคนผมเนี่ยเก็บไม่ทันครับเสียหายก็เลยต้องถ้าเป็นถั่วเป็นแตง เฮียสมพงษ์จะเน้นโสมแดงครับผมแล้วอย่างดีนะครับ ครับผมชัดเจนนะครับก็ สุดท้ายนี้ ต้องขอขอบคุณ ข้อมูลดีๆครับจากคุณพี่สมพงษ์ แฟนพันธุ์แท้ครับ ใช้มา หลายไฟแล้วครับติดต่อยาว พูดเฮียสมพงษ์จะพูดคำเดียวว่า มันสุดยอดจริงๆครับผมและต้องขอขอบคุณบริษัทวารีน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิต โสมแดง
โสมแดงแตงดก
อาหารชูกำลังพืชมา ช่วยเกษตรกร
โสมแดงแตงดก
ตัวจริงครับครับผม
ชาติหวาน
ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
กรอบ คนนั้นโชคดี
โสมแดง
รู้จักไม่รู้จน
รู้จักไม่รู้จนเอา เย้เยี่ยม